เฮสนั่นข่าวดีครั้งใหญ่ หนุ่มกรรชัยเผยข่าวดีครั้งใหญ่แฟนคลับแห่ยินดี ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับหนุ่มกรรชัย ที่ตอนนี้เจ้าตัวหันมาเอาดีกับการเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าว ด้วยความที่กรรชัยผู้เสพข่าวมาก่อน เจ้าตัวจึงมีพื้นฐานความสงสัยใคร่รู้แบบบ้านๆล่าสุดขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งรางวัล จากสมาคมผู้สื่อข่าว และช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย โดยกรรชัยได้ออกมาโพสต์ภาพรับโล่รางวัลจากบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณสมาคมผู้สื่อข่าว และช่างภาพอาชญากรรม แห่งประเทศไทย ที่มอบรางวัลให้ผมครับ ทางด้านของบรรดาแฟนคลับ ก็เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เอาเป็นว่าอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกรรชัยด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารางวัลนี้เหมาะกับเจ้าตัวมากๆค่ะ